สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นี่ก็บุฟเฟ่อาหารเช้าของโรงแรมจันทราวิลล่าด่านช้างครับ ตรงนี้ก็มุมสลัดและผลไม้ เป็นโรงแรมเล็กๆที่อำเภอด่านช้างครับ ห้องอาหารตอนเช้าสวยมากครับ ผัดหมูกับพริกหวาน เหมือนไก่ทอดกระเทียมนะครับ แฮม ไส้กรอกตรงนู้นเป็นไข่ดาว ข้าวต้มเครื่องนะครับ แล้วก็โอ้หอมเลยครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงอยู่ด้านนี้ ขนมปังกับเครื่องปิ้งขนมปังครับหม้อต้มน้ำ ชากาแฟ คอนเฟกกับนมครับ น้ำส้ม น้ำเปล่า แล้วก็ ตรงนี้จะมีทั้งเนย ไมโลครับ กาแฟดำ ชา แล้วก็มาม่าเลดครับ แยมผิวส้ม ด้านนี้เป็นมุมไข่ครับ ด้านนู้นเป็นบริเวณ ที่นั่งถ้าใครแบบชอบบรรยากาศข้างนอกครับ สวยดีครับ ว่าแล้วทำไมหอมนะครับ ข้าวต้มเขาใส่กุ้งแห้งด้วยครับ เป็นสไตล์ข้าวต้มแบบโบราณครับ เอากุ้งแห้งใส่ไปด้วยครับ มีแฮมมีไข่ไส้กรอกครับ มีน้ำส้มกาแฟครับ ครับก็ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่จันทราวิลล่า นะครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม อาหารเช้าครับคราวก่อนก็มาพักแต่ว่าออกแต่เช้ามืดครับไม่ได้ แวะอาหารเช้า สวัสดีครับ